สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จุดแปลงเรียนรู้ไม้ดอกไม้ประดับ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆนะคะ กับแปลงสับปะรดสีทำยังไงให้แตกหน่อได้เร็วขึ้น เราจะเลือกต้นพันธุ์ประมาณ 1-2 ปีนะคะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้คืออะไรรู้ไหมคะ ไม้เสียบลูกชิ้นนี่เอง ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันค่ะ
ครับผมสำหรับขั้นตอนนะครับเราเลือกต้นสับปะรดสีที่มีความสมบูรณ์นะครับ อายุ 1-2 ปีแล้วนะครับ คือว่าถ้าได้ต้นที่สมบูรณ์ก็คือจะได้หน่อที่สมบูรณ์นะครับผม เมื่อได้ต้นที่สมบูรณ์แล้วครับ วิธีการทำนะครับก็คือเทน้ำที่อยู่ในใบนี้ทิ้งออกให้หมดก่อนนะครับ ครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับก็คือไม้ลูกชิ้น ไม้ลูกชิ้นนะครับผม ให้เสียบลงไปตรงใจกลางของสับปะรดสีนะครับผม การเสียบแทงลงไปนะครับผม แทงลงไปประมาณ 1-2 เซนนะครับผม พอรู้สึกตึงๆมือนะครับผม จะรู้สึกตึงมือครับ เดี๋ยวจะแทงให้ดูนะครับ นะครับ จะรู้สึกตึงๆมือแทงไปครั้งเดียวตรงใจกลางนี่นะครับผม แล้วเสียบอย่างนี้ไปประมาณ 2-3 เดือนครับผม สับปะรดสีก็จะเริ่มแตกหน่อให้เราเห็นแล้วครับผม
สำหรับคนที่ดูคลิปของศูนย์จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย